โยกเยกแม่ง
นี่ความจริงหมดเวลาเนี่ยนี่นี่หมดเวลานะนี่ให้เล่นนะเนี่ย
เหี้ยกูได้ของมึงมึงมึงเลือกไปก่อนไหมเหรอ
นี่หมดแล้วนะ กูเพิ่งไปกดงานนี่ให้เล่นไง
อ๋อ
สงสารไง นั่งนานไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สงสารไง
มึงก็พูดไป
ดูแรงเงาไหมได้ดูแรงเงาไหม
ดูครับ
ดูเหรอนี่กูไม่ดูแต่กูรู้เรื่องหมด
ทำไมอ่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวยัดแม่แม่งเล่ามาทั้งร้านเลยสัตว์
ฟัง
ไอ้เหี้ย
ฟังฟัง
ชีวิตไม่ไม่คุยอะไรกันแล้วอ่ะคุยละครไอ้สัตว์
ไม่ ยังไม่รู้เลยว่ามันช่องไหนอะไรยังไม่รู้
ผมไม่ดูแต่ผมรู้เรื่อง รู้หมดแม่งทำเหี้ยอะไรบ้าง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
แรงมุนินมุนิน
นินมุตา
เคนเล่นกับใคร
อะไรวะเจนนี่เทียน
เจนนี่เหรอ
เย็ดเอ้ยเย็ดเก้แสนเชิงสิบจำบันเหล็ก
นี่สันเชิง
หมดเวลายังจริงเลย เฮ้ยเฮ้ยเหล็กเฮ้ยเหล็ก
เย็ดเท่จับบอลโอ้
เย็ดเค
ยิงหัวคุย
เฮ้ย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 
ขับบอลโคตรดีเลยสัตว์
เอาหลังเดียวยัง หมดยังพี่หมิงพี่หมิงหมดยังพี่หมิง
ยังมีเหลือนาที อาจารย์เห็นถ้ากูไม่ได้อาจารย์เห็นกูไม่ได้บอลไง กูอยู่ทีมนะ เฮ้ยพี่ขุนโทรมึงคุยกับเขาบ้างไง
คุยใน เฟซบุ๊กอะ
แล้วไม่มาวะทำอะไร
มานู่นนะเดือนหน้านู่นนะ
อ้าวเขาไปไหนเที่ยวเหรอ
ไปลอนดอนไง
อ๋อ ยังไม่ชีวิตแกมีมีเงินอะไรคือเยอะแยะหมดเลยสัตว์เอ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยขุนมันมีตังค์ ไม่ไม่มันมันบ้านบ้านมันพอมีแต่ว่าที่มันทำมามันทำอะไร
ทำเยอะ
เกี่ยวกับเว็บในช่วงนั้นมัน
บูมบูมตอนเล่นลุ่งลุ่งมาดิเออ
ปีปีได้ละสองสามสองล้านหรือไงสองสามล้าน
แต่เห็นก็บอกว่าช่วง
ช่วงช่วงนั้นน่ะ
ช่วงนั้นได้เยอะแต่เขาบอกช่วงนี้รู้สึกว่ามันมันจะนี่ลง
drop ลงไง
มัน drop ลง
ถอนเยอะไงเพราะว่าการท่องเที่ยวมันมันทั่วโลกมันก็มันก็
อืม อุ้ย
เฮ้ย คนละข้างเหรอ
ข้างข้าง
รู้ข้างเดียวกัน
มงซะสวยเลย
น้าต้องยิงอย่างเงี้ย
อ้าวหลังเดียวยังพี่หมิง
โอ้โหอยู่จับเวลาอยู่เลย
เขาไป
จ้องเลยนะจ้องอยู่นั่นน่ะ
เขาไปพี่หญิงเหรอ
ฟีฟ่าฟีฟ่า
เขาไปพี่หญิงเหรอ
ฮะเออไปคนเดียว
ไปพี่หญิงเหรอ คนเดียวด้วย
เออ
เด็กเคก็เห็นกับตัว
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่มันจะไปไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกู
ไปกับเมียแต่เมียวีซ่าไม่ผ่าน
เออไม่ไม่มันเลยเวลาช่วงทำงานดีคาบเกี่ยวไปไม่ได้
อ๋อ
ไม่คือตอนแรกนึกว่าจะจะได้ไปแล้วทีนี้
เออ
มันทึกปะ
วีซ่าเจอกัน
ถ้าเป็นกูกูไม่ไปถ้าแฟนกูไม่ได้ไป
นี่ เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวให้คุณ
เดี๋ยวกูลงให้เดี๋ยวกูลงให้
เดี๋ยวให้คุณดู
เออเดี๋ยวกูลงให้ เป็นไงถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น
เพราะ เพราะอะไรเพราะไม่มีตังค์กูไปอะไรไม่ได้
เพราะเพราะอะไรบอกด้วยเพราะอะไร
ว่าตั้งแต่ทำวีซ่ากูเขาก็ไม่ให้กูไป
เลวจริงๆ
หลังเดียวครับผมหลังเดียวครับ
ออกคู่นะ
หลังเดียวนะครับ
อ้วนต้องยิงนะอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เหล็กเหล็กฝากเหล็กมาเนี่ยพี่โอ้โห
เอาฝ่ายเหล็กนะลูกนี้
แน่นอนไว้ใจได้เฮีย
ไอ้แจ็คเพื่อนยิงมาออกหลังไปเลย
เฮ้ย
เนี่ยยิงไปเลยรออะไรยิงเลยนี่แหละ
เฮ้ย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 
โอ้เนี่ย โลกต้องการคนอย่างนี้
พวกมึงนี่เลวจริงๆเลย
โลกต้องการคนอย่างนี้